สบายดีพี่น้องสบายดีบ่สักครู่สักคนจ้ะพบพ่อก็ส่งแม่น้องเท็นเลยพี่น้องเอ้ยบ่าวหมีประจำครัวค่ะ
สบายดีพี่น้องมิตรกินกับกิน
โพดโพนะเฮ้ย
อันนี้สิเตรียมอาหารรอบบ่ายก็เจ้า
จ้า แต่จริงรอบเที่ยงฮะก็กินไปแมบๆนะเฮ้ย
น่าจะกินรอบเที่ยง
โพดโพทีมงานนี่
คุณแหละประมาณบ่าย สามแหละจะสิให้กิน
พัดไว้พี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าลงเบอร์เลยยังยังบ่ทันได้เกี่ยวบ่
ลงแล้ว
กำลังเจียวกระเทียมหอมแดงพี่น้อง จะทำน้ำ น้ำผัดหมี่ อันนี้จะเป็นกระเทียมแล้วก็หอมแดง
อืม รายเดือนละเด้อเฮ้ย
ถ้ามีมะขามเปียกเยอะ
มะขามเปียกมันออกงอกอีแม่ละถิ่ม
อืม แม่นแท้มันต้องต้มน้ำมันไว้เนาะ
อืม
เคี่ยวน้ำมันไว้
ก็แล้ว นี่มะขามเปียกอยู่เฮ้ย
ผัดหมี่ต้องใส่น้ำมะขามเปียกรสชาติเปรี้ยวหวาน
เจียวกระเทียมพี่น้องจ๋า สองโลพอไหม
จากจังหวะ
หืมทีมงานเราสามสิบกว่าชีวิตนะ
ซื้อมาสี่โลได้ยังสอง
พัดสามบ่เฮ้ยรู้ได้ไหน
ทางเบิ่งอ่ะ เจียวกระเทียมใส่น้ำตาลลงไป
ใส่น้ำตาลพี่น้องจ๋า
ใส่ลงไปเลยโลหนึ่ง
ป่าโถ
หลายคนว่ามันสิหวานก็รสชาติออกหวานนิดๆแต่ว่าอันนี้สิ ทำเผื่อไว้พอมีสี่โล
<laughs>
เออก็เลยสิเฮ็ดไว้ทีเดียวเลย แต่ว่าสิผัดเบิดบ่หรือว่าจั่งใด
มารอลุ้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า สามสิบชีวิตเนาะ
อันนี้จะเป็นน้ำตาล
คนงานเฮาก็ได้
นี่จะเป็นซีอิ๊วดำ
มื้อนี้นะต่อเฮาน่ะบ่ได้ว่างนะพี่น้องเอ้ย นี่บ่ดีก็สินึ่งข้าวแลงต่อเลยนี่ ซีอิ๊วดำลงไป
มีน้ำมะขามเปียกใส่นอกแบบนี้
สูตรบ่มีนะพี่น้องเด้อ บ่เป็นหยังเฮ้ยค่ะสมมุติว่ามันเหลือก็ให้ลูกหกห่อเมื่อเฮ้ยเอ้ย
ใส่รสดีลงไป
ปาดโถมาฝากน้องเพิ่น เฮาว่าบ่เหลือแน่นอนเลยเฮ้ยคนงานปานนี้
แต่ว่าเฮ็ดแต่ละเทื่อก็บ่เคยว่าเหลือ ใส่เพียงนัวลงไปพี่น้องจ๋า
แป้งนัว แป้งนัวก็บ่ปานหลายพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเคี่ยวให้น้ำตาลมัน มันคือบ่มีน้ำมะขามเปียก เดี๋ยวจะใส่เป็นน้ำมะนาวแทนพี่น้อง
มีบ่น้ำมะนาว
ใช่
อือหือ
น้ำปรุง
สูตรบ่าวมีเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วได้
ยังเสี่ยว
มาหลักเบิ่งสูตรบ่าวมี
อ่า
ป้าเถอะ
สบายดีพี่น้องบ่าวมี
มีการมามาแอบเบิ่งสูตรบ่าวมีเด้อเสี่ยวเฮา
บ่เป็นหยังได้มาหลักเบิ่ง จะได้มาพักกินค่ะนะ
จดลิขสิทธิ์แล้ว
มีมีคนมีคนมีอัน
<laughs> มีลิขสิทธิ์
เจมึงบ่ต้องล้างบ่หนูเจมึงอยากกินมึงก็มาเอามาอีกจักสองโลเสี่ยวปะเงินมึงน่ะปะ
บ่มีบ่มี
บ่มีติ เรียกมึง
มีจะไว้ขาย
เอ้า
<laughs> ว่าหยอก
เสี่ยวเฮาก็เป็นอันนี้ปะ คุณแม่เอ้ยสังเกตเด้อเมนูเฮาแต่ละมื้อเด้อ มื้อแรกก็จัดไปเลยเต็มๆ ขอบคุณคุณแม่อีกรอบเด้อจ้าสำหรับต้มเป็ดน้ำอัดลมน้ำแข็งเนาะ ให้เด็กๆเฮา
อันนี้ปรุงน้ำมันก่อน
ผู้ที่ใส่ตั้งอันอันบ่เฮ้ย ผักแป้นเฮานะ โรยหน้าบ่
อืม
เด้พี่น้องเอ้ยผักเฮา นี่ ที่ใส่ขนมโคกนะพี่น้องบ้านเฮาเรียกผักแป้นเนาะ เฮาตัดออกเมื่อวานเนี่ย ก็เรามึงเรียกผักเองนะเสี่ยว
แปดค่ะ สไลด์บ่เฮ้ย
ประมาณกำหนึ่งละ
เอามาใส่นี่ตะดับแท้
อืมเอ็งอัน เอ็งตัดออกแล้วก็ให้มันป่งใหม่เด้อเจ๊เอ็งใส่อันผุ่นขี้งัว อีเมว่าไผไผพาเฮ็ดเราว่าห่วย ใส่ขนมโครกโรยหน้าโอ้ยอยากกินเดี๋ยวบ่แล้วก็ได้
แม่นเฮ้ย พัดกระแซ่บได้เฮ้ย
บ่ ผัดใส่ตับหมูนะเจ๊
แม่นพัด
ผัดใส่ตับหมูแล้วก็หมูสับก็ได้ ตับหมู
เขาห้องหยังก็
กูตั้งอันยังเคย
กุยช่าย
กุ้ยช่าย
ขนมกุยช่ายอันนี้เขาเอาไปเฮ็ดขนมได้เนี่ย
เอาตัวนี้บ่เฮ้ย
อ้าวเขาเอาแป้งอันนั้นเด้ไปใส่แป้งอันเด้แล้วไปเป็น
เอาสวรรณเขตเขาทอดขายน่ะเลยเฮ้ยไม้ละพันกีบนะเจ๊อันนี้นะ
เป็นนั่นไปทอดเออ
ใส่แป้งนะ ในเมืองเขานะ
ฮะ
มะเขือเสียวเลือกผักจ้า
เลิกพักก่อน
ทีมงานซุมเฮาน่ะคุณแม่ก็กินสร้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่อิ่มมื้อนี้นะ
สามสิบกว่าชีวิต
<laughs> ลองลองหน้าที่เฮาไปถ่ายคลิปเนาะเจ้ อันนั้นหกสิบเนาะตอนดำนานะ
แม่น
หกสิบพี่น้องเอ้ย
อันนี้ลองซอง
ครั้งแรกว่าสิบครั้งแรกว่าสิบปลายบอกกับเราสวยๆมาสิบห้า สิบเอ็ดโมงมาซาวห่วย
คุณแม่ก็ว่าอยู่
เอ้ย
อัน
มันขึ้นคือสิขึ้นเป็นสิวเถอะวะ
คุณแม่เพิ่นก็ว่าอยู่ว่าเจ๊แม่น้องเทศต้องใช้สิหลับหลับมือสิบ่ไหว
บ่แท้จริงเฮาก็บ่ได้เอา
แม่เพิ่นต้องใช้กับแม่นค่ะ
เซต เซตหานะมีแต่ไอ้เบาโมแม่ตาเฮ้ยแล้วก็น้องเคสแค่นี้กูเสร็จนะเจ้ บัดมาเพราะว่าเต็มถุง
เพิ่นก็ฮู้เนาะ
อืม ก็พวกทีมงานแหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็แบบไม่อยากไผก็อยากซอยนะ
มาอยากซอยนาง
ก็ดี
พอลูกหกบ่หรือว่าแม่พ่อแม่น้องอ้ายบ่เพิ่นก็มาเนาะมาครึ่งมื้อเพิ่นก็มีธุระตอนบ่ายไปงานเพิ่น ปัดโธ่พี่น้องเอ้ยตัดภาพมาหาบ่มีดีกว่า
มีสมใส่
สมมักหน้าบ่ได้บ่เฮ้ย
น้ำหมดแล้ว
พี่น้องเอ้ยตองมะขามใส่
ใส่น้ำมะขามเปียก
จ้ะ
รสชาติเปรี้ยวหวาน
ค่ะ
นี่พี่น้อง
มะขามเปียกเจ๊สายแดกพี่น้องตะกี้ครั้งแรกว่าได้เอาน้ำมะนาวเนาะได้มะขามเปียกจ้า
ค่ะไม่ใช่
พี่น้องจ๋า
แต่บ่ได้ลง ถ้าสิลง
อืม <coughs>
จะอยู่น้ำปัญญาวะ
มันยังลงอยู่
ลง ถ้าจะอยู่น้ำยา
อยู่น้ำหญ้าโลดลงไปหยัง
แค่เกี่ยว
มึงยังเช้าอันแม่ปุ้งมันไปเกี่ยวข้าวอยู่ควัน
อยู่น้ำยาหลุดแต่อ่อนยา
โลครึ่งบ่เฮ้ย
อืมโลครึ่งแต่ว่าพอลวกแล้วมันก็เอ่ออันนั้นพี่น้อง ไอ้ยาไอ้ยา
อายา อืม แม่ลูกกิ๊กกระซุกได้แม่ แม่
ว้าว
อืมอืม กรอบนอกนุ่มในใช่ไหม ว้าว
อันนี้จะเป็นเส้นเส้นน้อยเส้นเล็ก มันจะเป็นเส้นกลางอ่ะพอดี
เพิ่นน่ะถนัดเรื่องครัว
เรื่องผัดเรื่องทอดเรื่องต้ม
แซ่บ
แต่เรื่องแกงมันเท่าไหร่นะคะ นางไม่ถนัดเรื่องแกง
แกงลาวนี่
อืม
แกงไทยก็
สังเกตเธอเราก็มีแต่ตำเมนูนะคือตำเนาะ
น้องที่บอกว่าอ่านของเด็ดนะ
โอ้ยสงสัยพุ่นสิลงแห้งหมดแล้วมันเอ้าหยังวะ
ฮ้อนฮ้อนเลยเนี่ย
สำเครื่องบินพัดลมเนาะเจ๊
ไอ้ยา
ป้าตกกระเด็นพี่น้องเอ้ย
นี่เพิ่มสีสัน เพิ่ม
อืม
ยังหนองอย่างไร
สี
เริ่มนุ่มแล้วจ้า
จ้าบอลูก ล้างหมอ มึงมาเปิด
กะเล่ามาแอบมาแอบมาจ่อเบิ่งสูตรบ่าวมีมึงนี่แบบว่าแบบแบบว่ากลืนน้ำลายอยู่
มาเจาะเบิ่งพี่น้องเห็นแต่ในคลิปบ่เคยเห็นตัวจริงบ่มีพัดพี่น้อง
กินของมาหนึ่งให้น้อง ก็เปิด
เบิ่งว่าละพัดไปได้พอยังเวลาหาพัดเองแหละ
เอาไป
มันเป็นก้อน
เมื่อยเมื่อยพี่น้อง
ลอยแคน
แม่นบ่แม่นมันติด
เอาเลย
เออตีกระทะ
เอา
แม่นได้คนเฮ็ดบ่เป็นจ้ะ
เออ มัน
สิบสร้างบ่ซ้ำคู่เพิ่นว่าเด้พี่น้อง
มันก็เบิ่งเอาเจ๊
ป้าต้องมันอาบน้ำมาซะนี่
แม่บอกเทศนะมันอาเลย
เอาไหนนะ
สิบสร้างบ่ซ้ำเคยเพิ่นว่า
มันห่อนแห้งเอียงกันนะ
สิบสร้างบ่ซ้ำเคยแม่พี่น้อง
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ย
จ้ะ
เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเอาเบิ่งเบิ่งฮัดจ้ะกระซ้ำบ่
มีได้กระซาบมาต้นนี้นะครับ
พูดอะไรตั้มกับพูดพูดลงไปให้เขากินนะ อืม
เขากินแล้ว
ให้เขาสร้างกันแต่ มันดูเดือดไปเลยนะ
ยังกระแซบอยู่แล้วตอนบ่ายเนาะ
ไอ้ยาเดี๋ยวมันเย็นมันก็สิน่ากินอันนี้มันยังร้อน
แล้วอะไรเป็นบ่เฮ้ย
อืม
ยังสิพัดอีกหม้อหนึ่ง
เสี่ยว
แต่ว่าพัดลายมันบ่ทั่วแล้วมัน
อืม
จะไปได้ลวกบ่
เพราะว่า พัดลายแล้วมันบ่ทั่วมันต้องค่อยพัดเทื่อละหน่อย
หลักเบิ่งสูตรพี่น้องสิมาเฮ็ด
มึงจำมาได้ดอกเกาเหลาสมองคือมึงนั่นกูบอกเลย
สมองคือกูนี่แหละ
อืม
<laughs> ยิ่งอันตราย
เอียงหัวควน
เสร็จมันน้อยมันเนี่ย
เออเนาะต้องใส่เส้นใหญ่
ตัวนี้มันแสบเนาะเจ๊เนาะ
แต่มันแซ่บเลยเฮ้ย
วันนี้มีพักแป้นพี่น้อง
มันเล็ก
กูบอกพักได้
เดี๋ยวมันเย็นก็น่ากินแล้วมันยังไม่ทันเย็น
เอาพักยังบ่ใส่เว้ยได้ไว้ลองเย็นยังใส่
ๆโรยหนาเจ๊
โรยหนา
อ่า
ปลาหนานหูโอ้ย
เอาข้อบ่ฮู้แล้วจะถาม
มึงนี่
บอกมันมาแอบถามตัวนี้พี่น้องเลย
อืม
<laughs>
<laughs> ก็เล่ามันมาส่อง
แอบถามมาสู่
แอบส่องเหรอ
แม่น พอลูกสาวมากพี่น้อง
ลูกสาวนางหมากว่าซ่าน พี่น้องจำฮอนเฮากับเสเวลาเลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพราะว่ากดติดตามพี่น้องสิไปกินกับเกาเหลาแล้วก็ละจาน <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีโรยหน้าไปแล้วจ้า
ต้องมีถั่วงอกมันจะอันนั้นเข้ากัน
อืม
ถั่วงอกกับพี่น้องเอ้ยไปยากเนาะ
พอพัดร้อนๆแล้วก็ใส่ถั่วงอก
กะหล่ำบ่เข้าบ่เฮ้ยกะหล่ำบ่เข้าบ่
ไปแล้ว